ตัวของพี่อ้อนนะครับก็ตักกับข้าวนี่แหละกิน จะกินไปพักหนึ่งจู่ๆมีอาการเหมือนคนเวียนหัวมันวูบแบบเนี้ยเหมือนหน้ามันมืดไปพักหนึ่ง
อืม เออเออ
ตัวของพี่อ้อนแล้วก็ให้พี่ดาวด้วย นั่งกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกันโดยที่ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งในห้องเดียวกันแกเดินลงมาแล้วแกจับไม้เท้า จะเอาไม้เท้านั้นนะครับ จี้เข้าไปที่หน้าผาก แล้วก็บอกว่าเออว่ะมันโดนของจริงๆเนี่ย
อืม
เมื่อไหร่ที่มึงสองคนเอากันเมื่อไหร่ นั่นคือวันตายของพวกมึง แล้วตัวของพี่อ้อนนะครับก็เลยบอกให้อาจารย์ทำของให้ ทีนี้ครับ ของใครอ่ะ
เฮ้ยมาได้ยังไงเนี่ย ซึ่งปิดหน้าจอนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการเล่าปลุกผีทางช่อง YouTube คืนลอยอังคารกับผมโก้คืนลอยอังคารทุกวันศุกร์หกโมงเย็นนะครับ เป็นรายการที่เกี่ยวกับความเชื่อความหลอนความสยองความน่ากลัวพร้อมที่จะปลุกความ ลี้ลับ และเรื่องราวต่างๆที่หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์กิ๊บน้ำมันผีหรือพี่กิ๊บน้ำมันผีอีกเช่นเคยใน episode สัปดาห์นี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อเรื่องราวที่พี่กิ๊ฟจะนำมาเล่าให้กับชาวเล่าปลุกผีให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ
วันนี้ผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยครับมาให้ฟังกัน
อ๋อคุณไสยเช่นเคยแล้ว
ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาเหมือนเดิมครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผมได้รับฟังมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยากให้ทั้งตัวของคุณโก้เองครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆคนที่กำลังได้ดูแล้วก็ฟังอยู่
ครับ
ช่วยตัดสินหน่อยว่า ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำถูกไหม
น่าสนใจ
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพี่อ้อนครับนามสมมตินะครับ
ครับ
ตัวของพี่อ้อนเนี่ย เขามีแฟนคนหนึ่ง ซึ่งแฟนของพี่อ้อนเองอะครับชื่อว่าพี่พล ทั้งสองคนเนี่ยแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วแต่ยังไม่มีลูก
ครับ
ช่วยสร้างกันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย
อืม
ทำงานช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆช่วย support กัน จนมีทุกอย่าง ทั้งบ้านทั้งรถ ครบทุกอย่างชีวิตมีความสุขมาก แต่ชีวิตของพี่อ้อนเองเนี่ย ต้องมาพังลง พอพี่อ้อนนะครับจับได้ว่าตัวของพี่พลเนี่ยมีชู้
อืม
ซึ่งในสิ่งที่เขาไปจับได้ในตอนนั้นก็คือว่ามีเพื่อนของเขาเนี่ยแหละครับมาบอก บอกว่าพี่พลเนี่ยช่วงนี้เนี่ยบอกว่าเลิกงานเนี่ยแต่เหมือนกับว่าเห็นพี่พลเนี่ยไปหาใครสักคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งพอมาพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพี่อ้อนเนี่ยก็เริ่มที่จะสงสัยครับ เพราะว่าพี่พลเนี่ยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเลิกงานประมาณสองทุ่มนะทำโอทีแต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยบอกว่าเห็นตัวของพี่พลเนี่ยไปกับใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลาสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นมันก็เริ่มทำให้แกคิดครับว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นจริงๆ
ครับ
แกก็เริ่มที่จะตามครับตามตัวของสามีแกเนี่ยพอตามไปได้สักพักหนึ่งสิ่งที่แกเห็นคือตัวของสามีของแกเนี่ยเข้าไปในรีสอร์ทหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับพอเข้าไปในรีสอร์ทนั้นนะครับแกก็จับได้คาหนังคาเขาเลยซึ่งคนที่แกจับได้นะครับเป็นผู้หญิงที่ทำงานที่เดียวกันกับตัวของพี่พลเอง
โอ้โฮ
ที่เดียวกันทีนี้ครับก็มาทราบทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าดาว
อืม
ทีนี้ครับตอนนั้นคือเหมือนกับว่ามีปากเสียงกันแล้วจะลงไม้ลงมือกันด้วย
ครับ
พี่พลเนี่ยพยายามที่จะแยกออกแล้วก็พาตัวของพี่อ้อนเนี่ยมาเคลียร์กันที่บ้านพอเคลียร์กันสุดท้ายครับพี่อ้อนแกไม่ยอมแกบอกว่าออกไปจากบ้านกูซะบ้านหลังนี้เป็นของกู
อืม
แบ่งทรัพย์สินกันคนละครึ่งไปเลยเราหย่ากัน
อืม ก็ถือว่าแฟร์ ๆ กัน
ใช่ครับเพราะว่าแกทำใจไม่ได้หรอกครับที่ตัวของสามีของแกเนี่ยจะมีคนอื่น
ใช่
มันทำใจไม่ได้อยู่แล้วสุดท้ายก็กลับกลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องแยกทางกัน
ครับ
พอแยกทางกันนะครับคือตอนนั้นแกก็เอาตรงๆก็เศร้านั่นแหละครับทำใจอยู่นานก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่จะมาคอยดูแลแล้วก็เหมือนกับพูดให้กำลังใจอยู่ตลอดเป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมา สามถึงสี่ เดือนแผลใจของแกครับมันเริ่มที่จะดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าพี่พลกลับมา
อืม
พี่พลกลับมาร้องห่มร้องร้องห่มร้องไห้เลยกลับมาบอกขอคืนดีหน่อยแล้วจะขอปรับปรุงตัวเปลี่ยนตัวเองใหม่ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะหลงผิดไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตัวเอง
อื
ก็พูดขึ้นมากับเมียอย่างนั้น
ม คล้าย ๆ เหมือนสารภาพตัวเองว่า เฮ้ย เพิ่งนึกได้สำนึกได้ อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วกลับกลายเป็นว่าคือที่ผ่านมาเหมือนกับโดนผู้หญิงคนนี้หลอกแกก็พูดอย่างนั้นด้วยความที่ว่าตัวของพี่อ้อนนะครับเอาตรงๆรัก
อืม
ยังรักอยู่ก็สู้ด้วยกันมาขนาดนั้นน่ะ
แล้วคนผูกพันกันเนาะ
ใช่ครับแกก็ยังรักอยู่สุดท้ายก็ใจอ่อนใจอ่อนแล้วก็เหมือนกับยอมให้โอกาสผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งพอยอมให้โอกาสเนี่ยตัวของพี่พลเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดเลยครับทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านพี่ออนเนี่ยเคยให้คนไปสืบอยู่ที่ที่ทำงาน เหลวไหลไหมทะเลถลายหรือเปล่าเพื่อนที่ทำงานบอกว่าไม่เลย
อืม
กลับบ้านตรงตลอดเวลาเลิกงานแล้วก็กลับบ้านอย่างเดียวเลย ทีเนี้ยพี่ออนก็เริ่มคิดว่าเออแสดงว่าพี่พลเนี่ยคงกลับตัวกลับใจแล้วสำนึกผิดแล้วจริงๆหลังจากนั้นนะครับชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง
อืม
เริ่มที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตัวของพี่อ้อนเนี่ยก็เริ่มที่จะดีใจแล้วว่าเออสงสัยว่าเขาคงจะสำนึกผิดจริงๆแล้วแหละ หลังจากนั้นเนี่ยต่อจากเนี้ย ก็ให้คิดว่าเรื่องที่มันผ่านมาเนี่ยก็ให้มันผ่านไปซะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะใจมันยังรักอยู่
อืม
เพราะสู้ด้วยกันมาตั้งแต่ศูนย์ก็เลยเหมือนกับว่าให้โอกาสก็มีอยู่วันหนึ่งครับก็ทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวด้วยกันนี่แหละ จังหวะที่กินข้าวอยู่ ตัวของพี่อ้อนนะครับก็ตักกับข้าวนี่แหละกิน จะกินไปพักหนึ่งจู่ๆมีอาการเหมือนคนเวียนหัวมันวูบแบบเนี้ยเหมือนหน้ามันมืดไปพักหนึ่ง
อืม เออเออ
จากนั้นแกก็สะบัดหัวเพื่อไล่ความมึนงงเนี่ยออกไปจากหัว แล้วก็นั่งกินข้าวต่อ พี่พลก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเมื่อกี้อาการแปลกๆตัวของพี่ออนก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าจะพักผ่อนน้อยมั้งเหมือนหน้ามืด สักพักหนึ่งครับก็นั่งกินข้าวกันไป พี่พลก็พูดขึ้นมาว่า เอออ้อน พี่มีอะไรจะขอ ถ้าเกิดพี่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อ้อนจะโอเคไหม พี่อ้อนกลับบอกว่าแล้วพี่จะพูดเรื่องอะไรล่ะลองพูดมาสิ
อืม
ที่พลพูดขึ้นนะว่า พี่ขอมีแฟนอีกคนได้ไหม
โอ้
พูดขึ้นมาแบบนี้
เออเออ
พี่อ้อนนะครับก็จะงักไปพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าแฟนแฟนคนไหน ก็คนที่อ้อนเห็นตอนนั้นแหละก็คือดาว
เออ
พี่อยากจะพาดาวเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไหม
เฮ้ย
สิ่งที่มันประหลาดใจ พี่อ้อนนะครับใจเนี่ยโมโหโกรธมากแต่ปากพูดออกไปว่าได้สิพี่
ฮะ
พูดออกไปแบบนี้
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนั้นแกยังสับสนตัวเองว่าทำไมถึงพูดออกไปแบบนั้น
เออ
ทั้งๆที่ใจอ่ะมันห้าม
ใช่
แต่ปากกับการกระทำเนี่ยมันกลับพูดออกมาอีกอย่างหนึ่ง
เออ
พออย่างนั้นนะครับพี่พลก็บอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปรับดาวนะแล้วมาอยู่ในบ้านเรา
โอ้โห
แล้วรู้ไหมครับว่าพี่อ้อนพูดว่ายังไง ได้สิพี่ไปรับน้องเข้ามาเลย
เฮ้ย
กลับพูดแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นพี่พลก็พาตัวของดาวเข้ามาอยู่ในบ้าน พอเข้ามาอยู่ในบ้าน พี่พลเนี่ยพูดอะไรก็ช่างครับ มันกลับกลายเป็นว่าตัวของพี่อ้อนเนี่ยจะยอมทุกอย่าง
อืม
ยอมทุกอย่างเลย
เหมือนคล้ายๆว่า เหมือนเรารู้สึกตัวแต่ว่าคำพูดที่เราพูดออกไปมันมันมันบังคับไม่ได้
ใช่ บังคับจิตใจตัวเองไม่ได้
อืม เออ
ทั้งๆที่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ทีนี้ครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำกับข้าวแล้วกินด้วยกัน อยู่ในบ้านใช้ชีวิตโดยที่มีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง แล้วทีนี้ครับก็นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ ตัวของพี่พลนะครับก็ตักกับข้าวให้ทั้งตัวของพี่อ้อน แล้วก็ให้พี่ดาวด้วย นั่งกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกันโดยที่ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งในห้องเดียวกัน
โอ้โห
ซึ่งมันหนักตรงที่ว่าอันนี้พี่อ้อนเล่าให้ผมฟังนะครับพี่อ้อนบอกว่ามันแปลกตรงที่ว่า เวลาที่เหมือนกับว่ามีอะไรกัน ตอนที่เขามีอะไรกัน คือใจแกครับแกพยายามห้าม พยายามห้ามแล้วแต่สิ่งที่มันแปลกคือมันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมันควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
จู่ๆเวลาที่ผู้ชายคนนี้มันพูดขึ้นมาเนี่ยแกกลับใจอ่อนเฉยๆอย่างนั้นเลย
อืมหรือเขาพูดบังคับอะไรคือเชื่อทุกประโยค
ยอมทุกอย่าง
ยอมทุกอย่าง
ใช่ครับ แล้วมันมีครั้งหนึ่งซึ่งหลับนอนด้วยกัน แล้วจู่ๆครับพี่พลกลับบอกว่าเดี๋ยววันเนี้ย เรามีอะไรกันไหม
อืม
โดยที่มีอะไรกันสามคน
อืมอืม
แล้วพี่อ้อนดันยอม โดยที่มีอะไรสามคนกับแฟนตัวเองแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกว่าชู้นี่แหละ แล้วที่มันแล้วที่มันหนักมากๆคือแกยอมแม้กระทั่งที่ว่า ทำกับข้าวให้ซักเสื้อผ้าให้ กางเกงในขออนุญาตนะครับเกงในชุดชั้นใน ยอมซักทำให้ทุกอย่าง ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็ผ่านมาเรื่อยๆ ชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มจะลือ ลือว่าเนี่ยอ้อนเนี่ยมันยอมได้ยังไง ผัวมันน่ะพาชู้เข้าบ้าน แต่มันก็ยอมให้อยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่ามันจะใจกว้างอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
ซึ่งตอนนั้นแกเข้ามาอยู่ในบ้าน พอเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับพี่พลกลับพูดกันว่าเออเนี่ยอ้อน พี่อยากกินข้าวอ่ะเดี๋ยวออกไปซื้อกับข้าวมาให้กินหน่อย เดี๋ยวพี่นอนดูทีวีอยู่ในห้องนะ อยู่กับดาว
อืม
พี่ออนก็โอเคพี่ ได้เดี๋ยวหนูไปซื้อให้ ง่ายๆแบบนี้เลย
โอ้โห
แล้วแกก็เดินออกไป แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ตลาด แกขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงตลาดกำลังเลือกซื้อกับข้าวอยู่ แกก็ไปเจอเพื่อนที่สนิทแกนั่นแหละก่อนหน้านั้นที่มาดูแลแกนั่นแหละ
อืม
เพื่อนสนิท ซึ่งเพื่อนคนนี้ครับผมขอเกริ่นนิดนึงเขาคนนี้เขาเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์
อื
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์เป็นเพื่อนของพี่อ้อนนี่แหละ
ม อืม
ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า อ้อนทำอะไรอ่ะ พี่อ้อนก็หันมาแล้วบอกว่าอ๋อพอดีจะซื้อกับข้าวจะเอาไปจะไปฝากแฟน ทีนี้ครับเพื่อนแกเห็น เพื่อนแกเลยบอกว่า เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมึงรู้สึกอะไรแปลกๆหรือไม่เป็นตัวเองไหม
อืม
พี่อ้อนก็เหมือนกับพูดขึ้นมาว่า ก็ไม่นี่ก็ปกตินะ ไม่ใช่แล้วตอนนี้มึงกำลังดวงตกมึงรู้หรือเปล่า
อืม
แล้วมีเงาดำๆบางอย่างกำลังตามหลังมึงอยู่ตลอดเลย เพื่อนของแกทักขึ้นมาแบบนี้
เออ
พี่ออนก็บอกว่าบ้านะไม่มีหรอกกูปกติดี ทีเนี้ยครับ เพื่อนของแกก็เรียกว่างั้นกูขอมือมึงหน่อย ยื่นมือมาให้หน่อย ทีเนี้ยครับแกก็ยื่นมือมาเพื่อนของแกครับเอาอะไรบางอย่าง ที่หยิบออกมาจากในกระเป๋า
อืม
แล้วก็มาวางที่มือของพี่ออนแล้วก็เอามือของเพื่อนของแกครับประกบปิดไว้แบบนี้ พอประกบปิดแบบนี้ครับเพื่อนแกถามว่ารู้สึกยังไง พี่อ้อนกลับบอกว่ามันร้อน
อืม
ซึ่งพอบอกว่ามันร้อนนะครับแกเปิดฝ่ามือขึ้นอย่างนี้สิ่งที่เพื่อนของแกเอาไว้ที่ฝ่ามือครับมันเป็นพระ
เฮ้ย
แล้วแกหยิบออกมาแกบอกว่าก็แค่พระมึงจะร้อนได้ยังไง มึงรู้หรือเปล่ามึงโดนของ
เออ
เพื่อนพูดอย่างนี้เลย
โอ้
แล้วเพื่อนของแกก็บอกว่ามานี่เดี๋ยวกูจะพามึงไปถอนของ แล้วก็ดึงจับแขนคู่ตัวของพี่อ้อนครับ
อืม
ดึงไป พี่อ้อนก็บอกว่าวิ่งไม่เอากูจะเอากูจะซื้อกับข้าวให้ผัวกู
อืม
เพื่อนไม่ฟังครับพยายามฉุดกระชากลากถูดึงไปแล้วก็พาขึ้นรถ แล้วก็ไปที่สำนักสำนักหนึ่ง
ครับ
พอไปถึงนะครับตอนนั้นน่ะก็เดินลงรถมา พี่อ้อนกลับมีอาการแปลกๆไม่อยากเข้าไปในสำนักนั้น
อืม
บอกไม่เอากูจะกลับบ้านกูจะกลับบ้านพูดอยู่อย่างนี้อย่างเดียวเลย
อืม
หลังจากนั้นนะครับเพื่อนของพี่อ้อนเนี่ยก็ดึงเข้ามาแล้วก็บอกว่าอาจารย์ มาดูเพื่อนหนูหน่อย มาช่วยเพื่อนหนูหน่อยมันโดนของมาแน่ๆเลย อาจารย์เดินลงมาแล้วอาจารย์ถือเหมือนกับเป็นไม้เท้ายาวๆ แกเดินลงมาแล้วแกจับไม้เท้า จะเอาไม้เท้านั้นนะครับ จี้เข้าไปที่หน้าผาก แล้วก็บอกว่าเออว่ะมันโดนของจริงๆเนี่ย
อืม
พูดขึ้นมาแบบนี้ จังหวะที่ไม้เท้าจี้โดนหน้าผากแบบนี้ครับ พี่อ้อนกลับล้มลงไปแล้วร้องกรีด
โอ้
ร้องกรีดลั่นเลย แล้วก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนี้ร้อนร้อน้
โอ ย
พูดขึ้นมาแบบนี้
เออเออ
อาจารย์ก็บอกว่าจับมันลุกขึ้นมา
เออ
แล้วแกก็ทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์แล้วก็สวดทำพิธีแล้วก็ล้างอาถรรพ์ แล้วก็ราดน้ำมนต์ลงไป สิ่งที่ทุกคนเห็นเหมือนกันทั้งเพื่อนของพี่อ้อนเอง น้ำที่มันไหลออกมาจากตัว มันเป็นคราบเหมือนเราเทน้ำผสมน้ำมัน
เฮ้ย
มันไหลออกมาตามตัวอย่างนั้น
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
แล้วมันเป็นมันๆครับมันไหลออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วมันส่งกลิ่นเหม็นมากๆพอหลังจากนั้นนะครับอาจารย์ทำพิธีเสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็บอกว่ามึงรู้หรือเปล่า สิ่งที่มึงโดนอ่ะมันเป็นยาเสน่ห์
อืม
มึงก็เลยยอมมันทุกอย่างเลยใช่ไหม พอแกพูดอย่างนี้ครับ พี่อ้อนแกกลับมาได้สติแล้วก็ร้องไห้โฮเลย แกบอกตอนนี้แกกลับมาเป็นอ้อนคนเดิมแล้ว
เออ
ทุกอย่างที่ผ่านมาแกจำได้หมดเลย ว่าแกอยู่ยังไงหลับนอนยังไงเป็นแบบไหนยอมเขาทุกอย่าง แกจำได้หมดแต่มันคุมตัวเองไม่ได้
อืม
แกกลับมาคิดแล้วมันเจ็บอยู่ในใจอะศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นแกโมโหมาก พอแกโมโหหนักๆแกก็เลยพูดขึ้นว่า อาจารย์ มันทำกับหนูขนาดเนี้ยอาจารย์รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำ อาจารย์ก็บอกว่าผัวมึงใช่ไหมล่ะ แล้วผัวมึงอ่ะคงจะพาชู้เข้ามาในบ้านใช่ไหม
อืม
อาจารย์แกพูดเหมือนตาเห็นอย่างนั้นเลย
อืมซึ่งไม่ได้รู้ detail มาก่อนว่าอะไรเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ พอหลังจากนั้นน่ะมันทำให้พี่อ้อนนะครับเชื่ออย่างเต็มใจ ว่าอาจารย์คนนี้ของจริง แล้วพี่อ้อนก็บอกว่าอาจารย์ งั้นถ้าเกิดว่ามันทำกับหนูขนาดเนี้ย หนูจะทำของใส่มันกลับได้ไหม อาจารย์กลับพูดขึ้นนะว่า มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม พี่อ้อนบอกว่าแน่ใจ
เหมือนเตือนแล้วอะคือพร้อมไหม
ผมแน่ใจ ใช่
เออ
แล้วตัวของพี่อ้อนนะครับก็เลยบอกให้อาจารย์ทำของให้อาจารย์ก็บอกได้ เดี๋ยวกูทำพิธีให้มึงจำวันเดือนปีเกิดหรือมึงมีรูปภาพไหมล่ะ ทีเนี้ยครับพี่อ้อนบอกว่ามีมีครบทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์หนู แกก็ยื่นให้อาจารย์ อาจารย์ก็เข้าไปในสำนักครับแล้วก็ไปทำของอยู่พักหนึ่งจะเดินกลับมาพร้อมกับซองใสๆ ที่มันมีเหมือนกับผงอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน แล้วแกยื่นให้แล้วแกบอกว่าอ่ะสิ่งเนี้ยที่กูให้มึงมันคือยาสั่ง มึงอยากจะทำอะไรกับมันมึงแค่บริกรรมคาถาที่กูเขียนให้กำกับเอาไว้ มึงสวดเสร็จปุ๊บมึงอยากจะให้มันเป็นยังไง มันเป็นตอนไหนมึงสั่งได้เลย
อืม
เพราะในยาสั่งเนี่ยครับมันมีทั้งพิษ แล้วก็กระดูกเหมือนกับว่าเป็นผงกระดูกของผีตายโหง ที่แกบดแล้วก็ผสมลงไปในนั้นด้วย หลังจากนั้นนะครับแกก็กลับมา กลับมาที่บ้านพร้อมกับกับข้าว เดินถือมาเหมือนกับคนปกติเลยไม่มีอะไร ทีเนี้ยพี่พลก็เหมือนกับถามว่าได้อะไรมากินน่ะหายไปนานเลย พี่ออนก็บอกว่าอ๋อพอดีไปธุระไปเจอเพื่อนเนี่ยก็ได้กับข้าวมาเยอะแยะเลยก็จัดกับข้าว แกก็ไปจัดในครัวแล้วก็บอกทั้งตัวของพี่ดาวเองพี่พลเนี่ยนั่งรอได้เลย ก็จัดกับข้าวเสร็จแกก็เลยเอาผงเนี่ยนะครับ ที่มันคือยาสั่งนี่แหละ
อืม
โรยใส่กับข้าวแล้วก็คนคนให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแกสวดบริกรรมคาถาแล้วแกพูดขึ้นว่า เมื่อไหร่ที่มึงสองคนเอากันเมื่อไหร่ นั่นคือวันตายของพวกมึง แล้วก็คนแล้วก็สวดบริกรรมคาถา หลังจากนั้นก็ถือสำรับกับข้าวเนี่ยครับมาตั้งเอาไว้ ทั้งสองคนก็กินอย่างอร่อยอร่อยพี่พลก็ถามว่าอ้าวแล้วอ้อนไม่กินข้าวเหรอก็ถามแบบนี้พี่อ้อนก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่หนูกินมาเรียบร้อยแล้วกินเลย กินเสร็จพี่อ้อนก็เก็บกับข้าวให้อย่างดีเก็บข้าวเก็บจานให้อย่างดี หลังจากนั้นนะครับแกก็เดินออกออกมา พอเดินออกมาเสร็จปุ๊บแกเดินเข้าไปในห้อง แกเก็บเสื้อผ้าข้าวของเก็บหมดทุกอย่างเลยพี่พลก็งงสิทีนี้อ้าวแล้วเก็บเสื้อผ้าข้าวของไปไหน ตัวของพี่อ้อนนะครับบอกว่าพอดีว่าแม่หนูไม่สบาย พี่อยู่กับดาวไปก่อนนะ หนูขอกลับบ้านไปหาแม่ก่อน
อืม
พี่พลก็ถามด้วยความเป็นห่วง
อืม
เอ้าเหรอแล้วให้พี่ไปด้วยไหม พี่อ้อนก็บอกไม่เป็นไรแกแค่ไม่สบายเฉยๆเดี๋ยวกลับไปดูแกสักวันสองวันก่อน พี่อ้อนก็เดินออกมา ตอนที่แกเดินออกมานั้นนะครับน้ำตาแกไหล
อืม
พอพ้นหน้าบ้านปุ๊บแกปาดน้ำตาแล้วแกยิ้มมุมปากออกมา หลังจากนั้นแกขึ้นรถครับ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแม่ แกเล่าทุกอย่างให้แม่แกฟังแกกลับมาที่บ้านนอกบ้านเกิดเลยนะ
ครับ
แล้วแกเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าแล้วมึงทนอยู่ได้ยังไง แล้วที่มึงบอกว่ามันทำของใส่มึงเนี่ยมันทำจริงเหรอ พี่อ้อนบอกว่าจริงแม่ แล้วหลังจากเนี้ยไอ้พวกคนชั่วเนี่ยมันจะได้รับเวรรับกรรมของมันสักที หลังจากนั้นนะครับแกไม่ได้กลับไปที่นั่นเลย
อืม
แกอยู่ทำใจอยู่ที่นั่น แล้วหลายวันผ่านมาก็ได้ยินข่าว เป็นข่าวจากคนที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนั่นแหละที่บ้านที่แกซื้อเอาไว้ตอนนั้นแหละ ก็ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวคือคนไปเจอ เพราะมันมีกลิ่นลอยออกมาจากในบ้านหลัง
อืม
พอคนเข้าไปเจอครับ สิ่งที่เห็นเขาบอกว่าเป็นร่างของผู้หญิงกับผู้ชายนอนขึ้นอืด อยู่ที่เตียง แต่เสื้อผ้าไม่ได้ใส่เลย
อ๋อ
พอแกรู้แค่นั้นแหละครับ แกก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันกินยาสั่งเข้าไปแล้ว มันคงมีอะไรกัน ซึ่งแกสั่งเอาไว้ว่าเมื่อไหร่มึงมีอะไรกัน
อืม
คือวันที่ตายของมึง
อืม
แสดงว่าทั้งสองคนนั้นนะครับ ก็มีอะไรกัน
อืม
พอหมอครับมาตรวจชันสูตรอะไรทุกอย่าง ก็เรียกตัวของตัวของพี่อ้อนนะครับไปด้วย
อืม
พอตรวจทุกอย่างเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่า หัวใจล้มเหลว หัวใจวาย
อืม
เพราะของที่แกทำครับ มันไม่มีกลิ่นไม่มีสี มันคือคุณไสยยาสั่ง ทีนี้ครับ แกก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน และแกก็บอกกับผม แล้วก็พูดให้ผมฟังอีกว่า สิ่งที่แกทำอ่ะไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด
อืม
แต่เป็นเพราะของที่แกทำและแกเชื่อว่าของที่แกทำนี่เนี่ยมันส่งผลให้แกถึงปัจจุบัน แกบอกว่าตั้งแต่ที่แกทำของนั้นมา แล้วไม่รู้นะเกี่ยวหรือเปล่ากับของนี้นะทำให้สองคนเนี้ยเสียชีวิต หรือว่าเขาจะหัวใจล้มเหลวหรือว่าเขาจะเป็นอะไรไม่รู้หรอก แต่แกเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะ ยาสั่งที่แกทำเอาไว้ และเพราะผลกรรมตรงนี้แหละ ถึงว่าแกจะเป็นที่คนที่โดนกระทำมาก่อน ของนั้นน่ะมันกลับย้อนเข้ามาหาแก แล้วแกบอกว่าแกทำมาค้าขายไม่ขึ้น ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปทำอะไรก็ตกงานชีวิตตกอับทำอะไรก็ไม่ขึ้น สุดท้ายอะครับ แกก็เลยเหมือนกับว่าหันเข้ามาหาทางธรรม แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ก็จะมีทั้งแม่ชี มีทั้งหลวงพ่อ หลายๆคนก็บอกว่ากรรมที่ทำอ่ะ มันเป็นกรรมที่โยมสร้างมันขึ้นมาเอง มันไม่สามารถลดละหรือว่าลดหย่อนลงไปได้
อืม
บุญคือส่วนบุญ กรรมคือส่วนกรรม มันแยกกัน ยังไงสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ ตัวเองก็ต้องได้รับผลกรรม ถึงแม้ว่าตัวเองโดนกระทำ แต่สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกที่ดี เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ขนลุกเลยครับ แล้วตะกี้ระหว่างที่พี่กิฟกำลังเล่าเรื่องตอนท้ายๆเนี่ย อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตะเกียเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงเล็กๆบอก ฟังเป็นประโยคจับใจความไม่ได้แต่ได้ยินประมาณสั้นๆว่าเป็นอะไร ถ้าจะมองว่าเป็นเสียงโทรศัพท์อีกก็ไม่ใช่นะครับเพราะระหว่างที่เราถ่ายทำเราปิดโทรศัพท์ทุกเครื่องและปิดเสียงแต่ช่วงท้ายของเรื่องอ่ะที่พี่กิฟกำลังสรุปเรื่องพอดีเนี่ย
ครับ
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงเล็กๆเหมือนคล้ายๆเสียงมันออกจากโทรศัพท์อ่ะไม่ใช่อะไรใช่อะไร แล้วบวกกับถ่ายคลิปนี่เลยครับ
แต่ผมไม่ได้ยิน
ใช่แต่ผมได้ยินครับหูด้านซ้ายเป็นช่วงที่พี่กิฟกำลังสรุปเรื่องตอนท้ายว่าจุดจบของพี่อ้อนเนี่ยก็คือแม้ว่าจะถูกกระทำก่อนจากคุณใสจากคุณดาวที่เป็นชู้เนี่ย
อืม ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว การทำของกลับ แม้ว่าจะถ้าถ้ามองเรื่องความความแฟร์เนี่ยเท่ากัน
อืม
คุณทำมาเราทำกลับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด และบวกกับเสียงปริศนาที่ได้ยินตะกี้นะครับคุณผู้ชมคืออาจจะเชื่อได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ยินจริงๆฮะ
อืม
จริงๆ เรื่องนี้แรงมากจะอาจจะบอกว่าระหว่างการถ่ายทำเรามีการคัดนะ
ครับ
อยู่ดีมีเสียงโทรศัพท์ผมมาอย่างเงี้ยโทษนะครับ คือผมก็ปิดเสียงปิดอะไรทุกอย่าง แต่ ตอนระหว่างเล่าเรื่องกลางเรื่องเนี่ย มีเสียงเหมือนเหมือนคนกำลังเปิด Facebook อะเป็นเสียงเพลงเพลงหนึ่งแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเปิดดูเอ้าหน้าจอเราปิดแต่ทำไมมันมีมันมีเสียงที่มันออกมาจาก Facebook อย่างเงี้ย
อืมครับ
เนี่ยความแปลกของเรื่องนี้
แล้วตัวของพี่อ้อนนะครับก็เลยบอกให้อาจารย์ทำของให้ ทีเนี้ยครับ ของใครอ่ะ
เฮ้ยมาได้ยังไงเนี่ย
เอ้า
ซึ่งปิดหน้าจอนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไร
ปิดเครื่องเลยไหม
เออ
ปิดเลย
แปลกๆ
หุย
คุณผู้ชมครับ สังเกตได้ว่าในขณะที่ทีมงานได้ถ่ายทำรายการเล่าปลุกผีอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ที่โก้คืนลอยอังคาร พิธีกรของเราได้วางไว้ใต้โต๊ะ แล้วจู่ๆจากหน้าจอโทรศัพท์ที่ถูกล็อกเอาไว้ ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับการเปิด Facebook เลื่อนฟีดเพื่อดูคลิป จึงทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมา อย่างไม่น่าเชื่อครับ โดยก่อนถ่ายทำรายการ ทางทีมงานทุกคน พิธีกร Ghost Exclusive ได้ทำการปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนในขณะถ่ายทำครับ
จะบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องของของเอ่อการที่คู่รักเนี่ย
ครับ
คือเกิดความ ไม่อยากอยากมีชู้อะคือความไม่เพียงพอของของคนนะฮะ
อืม ครับ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะดึงมาถึงตัวที่เป็นชู้เนี่ยอยากจะแค้นอ่ะมีความแค้นกับภรรยาหลวงเนี่ย
ใช่ครับ
เลยทำของใส่เป็นยาเสน่ห์
อืม
แม้จะของเสน่ห์ก็จริงแต่คือ ต้องขอบคุณเพื่อนของคุณอ้อนนะ ที่เขาสื่อได้และเขาก็มาช่วย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ถ้าเกิดไม่ได้เพื่อนคนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะจบยังไง
ใช่ครับ
ครับ โอ้เป็นคติเตือนใจนะครับเนี่ยขนลุกจริงๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับที่ผมจะมาพูดเพื่อให้น่ากลัวนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสัมผัส
อืม อืม
เหมือน sixth sense อ่ะ ผมมาเกิดวันอังคารแต่ว่า ดวงที่เปิดเรื่องความเชื่อเรื่องไพ่เขาบอกว่าผมจะไม่ได้เจอเป็นตาเนื้อหรอกแต่จะสัมผัสได้
อืมครับ
ก็อย่างลักษณะเมื่อกี้เล่าตอนจะจะจบอ่ะอยู่ดีมีเสียงแทรกแล้วจะอะไรอะไรเงี้ย เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ
อืม ครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับพี่กิฟต์อาจารย์กิฟต์
ครับขอบคุณมากครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผีนะครับอยู่กับเราเล่าปลุกผีทุก episode เลยนะฮะผมบอกเลยว่าจุดจบของคุณไสยเนี่ยไม่สวย สักรายและสักเรื่อง นะครับรายการเล่าปลุกผีพร้อมที่จะปลุกความหลอนความน่ากลัวความสยอง ทุกวันศุกร์หกโมงเย็นทางช่อง YouTube คืนละอังคารผมโก้คืนละอังคารและพี่กิฟต์น้ำมันผี ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ